เสด็จลงณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและทรงบาทพระสงฆ์จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์แล้วทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาและถวายพระพรลา ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปท่าวาสุกรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงปล่อยโคเพศผู้และเพศเมียจำนวนหนึ่งคู่เข้าโครงการโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริเพื่อพระราชทานให้นายอุทัยพรหมเสพศักดิ์เกษตรกรจังหวัดลำพูนนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้แรงงานทรงปล่อยนกปรอดหัวโขน สี่สิบสอง ตัวและทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งกรมประมงจะถวายเป็นปลาไทยเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลากาดำปลายี่สกปลาสร้อยขาวปลาแก้มช้ำปลากรายปลาหมอและปลาบึกจำนวน สามแสนเก้าหมื่น ตัวเพื่อบำเพ็ญพระกุศลและอนุรักษ์พันธุ์ปลาไทย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาประสูติเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและปริญญาโทหลักสูตรปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตคหกรรมศาสตร์ภาคพิเศษสาขาวิชาการพัฒนาการครอบครัวและเด็กมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันทรงศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาสังคมศาสตร์ของคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นอกจากนี้ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการสายรักแห่งครอบครัวขึ้นโดยทรงมีพระปณิธานในการสร้างสรรค์สังคมให้เป็นสุขมีสถาบันครอบครัวที่ดีและเยาวชนได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างถูกต้องเหมาะสม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับวังสุโขทัยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงอดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรชัยมงคลและถวายแจกันดอกไม้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในปีนี้ทรงเจริญพระชนษา สี่สิบเอ็ด ปี